สวัสดีครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ DIY ทุกท่านนะครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ DIY นะครับวันนี้ผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ผมมา <laughs> เปลี่ยนถังน้ำของตู้น้ำนะครับ นี่ก็จะอลังการงานสร้างนะครับผม เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นภายในตู้น้ำนะครับ ผมที่ร้านนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนตู้น้ำนะครับ นี่ก็จะเป็นตู้น้ำดื่มนะครับ ผม นี่ก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำของ เอ่อบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ ซึ่งผมซื้อมาในราคา เอ่อสองหมื่นกว่าบาทนะครับ ผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมากับตู้น้ำเนาะตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องกรองของตู้น้ำนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น หม้อไฟนะครับผม วันนี้เราก็จะย้ายตู้น้ำจากด้านในนะครับ ออกมาด้านนอกเนาะ ตอนนี้ผมก็ ต่อท่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนี่ก็จะเป็น ท่อที่ผมต่อไว้นะครับ ลกไปหมดเลยเนาะวันนี้ <laughs> นะครับ ผมนี่ก็จะเป็นหน้าร้านนะครับเพื่อนๆครับผม <laughs> เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยนะครับ ผมวันนี้ ก็ไม่ได้ถ่ายบอลสีนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไปทำคลิปนะครับ เนื่องจากอ่าซ่อมตู้น้ำนะครับ วันนี้นี่ก็จะเป็น ต้นไม้ที่อยู่หน้าร้านนะครับ ผม นี่นะครับ โอ้ต้นบัลลังก์ทองผมสวยมากเลยนะครับ แล้วก็มีนกกระจิบนะครับ ผม นี่นะครับ ผมเขากำลังออกดอกเนาะแล้วก็มี Black Magic นะครับ Black Magic ก็กำลังสวยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ วันนี้ก็ มาดูถังน้ำนะครับ ผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตักน้ำนะครับ ผมเวลาที่น้ำเขาเต็มถังเนาะตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ เราก็ รอเอาถังเข้าตู้นะครับ ผม เดี๋ยวรอคนจับช่วยก่อนเนาะ ในนี้ก็จะยุ่งเหยิงไปหมดเลยนะครับ ผมสายไฟนะครับ ผมซึ่งผมได้ถอดไว้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะประกอบอีกทีนึงนะครับ ผม นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น ที่ใส่เหรียญนะครับ ผมที่หยอดเหรียญเนาะ ในระบบของตู้น้ำก็มีแค่นี้นะครับ ผมก็มีเครื่องกรองนะครับ เครื่องกรองก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกนะครับ ผมแต่ก็มีพวกอุลตร้าวันนะครับ ผมอยู่ในนี้นะครับ ผมเอ่อเป็นพวกหินแร่นะครับ ซึ่งดื่มน้ำจากตู้นี้ก็จะได้เป็นน้ำแร่นะครับเพื่อนๆเป็นน้ำแร่เนาะ น้ำแร่ธรรมชาตินะครับ ผมเนื่องจากตู้นี้มี อุลตร้าวันนะครับ มีหินแร่ธรรมชาตินะครับ ผมแล้วก็มีเครื่องกรองมีทรายมีแกลบนะครับ ผมซึ่งโอ้โหครบไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมมา <laughs> อ่า ล้างตู้น้ำแล้วก็เปลี่ยนตู้น้ำเนาะแล้วก็มาทำความสะอาดตู้น้ำนะครับ นี่นะครับ ผมก็งานยุ่งนิดนึงขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ผมคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับ ผมขอบคุณที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ผมขอบคุณครับ